พยัคฆราชซอน เล็บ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  ภาคสองเล่มที่เก้าตอน ข่าวดีมาเป็นคู่ ฉาจันแสดงความเคารพต่อเทียมู่เอ๋ออย่างนอบน้อมแล้วกล่าวว่าไต่เท้ามาฮามู่ไท่ผิงและปาถูปัวหลอทั้งสามหลังจากหารือกับชนเผ่าต่างๆของแคว้นวาลาก็ส่งเรามารายงานต่อเทียมู่เอ๋อขานว่าพวกเราจะไม่เข้าร่วมกับการศึกระหว่างทัพใหญ่ของท่านขานกับต้าหมิงหากว่าท่านขานคิดหยิบยืมเส้นทางผ่านแคว้นวาลาด้านเสบียงบำรุงตามรายทางชนเผ่าต่างๆของแคว้นวาลาจะจัดสรรให้ เทียมู่เอ๋อทรงยินดียิ่ง ตรัสขึ้นว่าสุนหนิงอ๋อง เสียนอี้อ๋องกับอันเลออ๋อง ได้รับอวยยศจากต้าหมิงพวกเจ้าช่วยเหลือเรา ไม่กลัวต้าหมิงสร้างความลำบากให้หรือ ฉาจันตอบอย่างชาญฉลาดว่าท่านขานมีกำลังกล้าแข็งสุดที่วาลาเราจะแข็งข้อได้ ทัพใหญ่ของท่านขานพอยกมาถึงพวกเราย่อมต้องหลบหลีกเลี่ยงหนี บางชนเผ่าอพยพไม่ทันได้แต่จัดสรรเสบียงบำรุงแก่ท่านขานภายใต้สถานการณ์บังคับต้าหมิงจะทำอย่างไรได้ เทียมมู่เอ๋อทรงสดับเช่นนั้นก็ทรงพระสวนดังๆออกมา ฉาจันกล่าวอีกว่า พวกเราหวังว่าหลังจากที่ท่านขานทำศึกประสบชัย จะตอบแทนด้วยการดูแลชนเผ่าต่างๆของแคว้นวาลา เทียมู่เอ๋อแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่านี่ไม่มีปัญหา พวกเรากำเนิดจากบรรพบุรุษเดียวกัน ล้วนเป็นลูกหลานของเจงกิสข่าน เราเคยบอกว่า เราไม่ได้สืบเชื้อสายกระโจมทองคำ ที่แบกภารกิจอันหนักอึ้งนี้ เพียงเพราะมองโกเราตกต่ำ มิอาจไม่ลุกขึ้นต่อสู้ รอจนเราไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ย่อม ต้องยกแผ่นดินให้กับกระโจมทองคำอยู่แล้ว ฉาจันกล่าวว่า ท่านขานเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ย่อมมีวาจาหนักแน่นดุจขุนเขา แต่เพื่อให้ชนเผ่าต่างๆของแคว้นวาลา คลายความเคลือบแคลงไต่เท้ามาฮามู่ ไทผิงกับป่าถูปัวหลอจึงเข้าชื่อกันส่งสารถึงท่านขานฉบับหนึ่งหวังให้ท่านขานสามารถให้คำยืนยันแก่พวกเราเป็นลายลักษณ์อักษร เทียมู่เอ๋อแย้มพระโอษฐ์ พลางก็ตรัสว่า เราความจริงส่งทูตไปยังแคว้นวาลาแล้วตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างทาง คิดไม่ถึงพวกเจ้ามาแล้ว เจ้าวางใจ รอให้เราอ่านจดหมายของไต่เท้าทั้งสาม จะส่งสารตอบกลับไป พระองค์ทรงรับจดหมายของฉาจันคลุ่นคิดในพระทัย ลูกหลานเจงกิสข่านตกต่ำจริงๆ พวกเจ้า หากไม่ยืนอยู่ฝ่ายต้าหมิง ก็ควรอ่อนน้อมต่อเราแต่แรก ตอนนี้กลับคิดนั่งอยู่บนภูดูพยัคฆ์ต่อสู้กัน คิดหาประโยชน์จากทั้งสองฝ่าย หากไม่ใช่ต้าหมิงเป็นศัตรูสำคัญของเรา เราจะกรีธาทัพไปจัดการกับพวกเจ้า เหล่าคนขลาดเขลา ที่สร้างความอับอายแก่บรรพบุรุษก่อน แล้วค่อยว่ากล่าว สำหรับกับเทียมู่เอ๋อแขวนวาลารับปากหยิบยืมเส้นทางให้ผ่าน นับเป็นข่าวดีประการหนึ่ง ถึงแม้ว่าพระองค์มีกองทัพอันแข็งแกร่ง ดูเหมือนไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตา แต่จากการรวบรวมข้อมูลจากสายสืบต่างๆมานานปีพระองค์ทรงเข้าพระทัยขุมกำลังของต้าหมิงในระดับหนึ่ง ยึดถือต้าหมิงเป็นศัตรูเข้มแข็งที่ต้องปราบพิชิต จึงไม่ต้องการให้ขุมกำลังที่สามสอดมือเข้ามา ถึงแม้ว่าแคว้นวาลาเป็นแคว้นเล็กแต่ต้องดูว่าเปรียบกับผู้ใดหากเปรียบกับจักรวรรดิหมิงและอาณาจักรเทียมู่เอ๋อ วาลาย่อมมีกำลังอ่อนด้อยแต่แคว้นวาลายังใหญ่กว่าชาติตะวันตกอื่น หากพวกมันบังเกิดจิตคิดร้ายเทียมู่เอ๋อก็ต้องทรงระวังป้องกัน ตอนนี้แคว้นวาลาประกาศวางตัวเป็นกลางพระองค์ก็สามารถทุ่มกำลังพลเข้าต่อสู้กับต้าหมิง โอกาสที่จะได้รับชัยชนะ ก็ขยายใหญ่กว่าเดิม ค่ำคืนนั้นเทียมู่เอ๋อทรงเรียกประชุมขุนนางคนสำคัญหลายคนทรงถ่ายทอดข่าวดีต่อพวกมัน ทั้งเชื้อเชิญทูตแคว้นวาลาเข้าร่วม ระหว่างงานเลี้ยงเทียมู่เอ๋อไม่เพียงเสวยเหล้าองุ่นจำนวนมาก ทั้งยังทรงดื่มเหล้าอาลาเคอร์เซาจิว ที่ร้อนแรงยิ่งกว่าผู้สูงอายุเกือบเจ็ดสิบปีผู้นี้คล้ายเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ยังทรงลีลาศกับพระสนมนางบำเรอของพระองค์ ชั่วชีวิตนี้พระองค์ทรงสร้างเกียรติประวัติในการรบอันยิ่งใหญ่แม้แต่ราชวงศ์มามู่ลู่เคอหรือว่าราชวงศ์มัมลุกซึ่งเคยรบชนะมองโก พอปฏิเสธการเป็นพันธมิตรกับพระองค์ก็เผชิญการตอบโต้อย่างโหดเหี้ยม ถึงแม้องค์สุลต่านจะทรงนำกำลังต่อต้านก็ไม่เป็นผล ดินแดนสวีลียาหรือซีเรียทั้งหมดถูกยึดครอง กรุงต้ามาถูเก๋อหรือดามัสกัสถูกเผาทำลาย ส่วนประเทศซูตันเก๋อประเทศสุลต่านกรุงอินตู้เต๋อหลีกรุงเดลีอินเดียที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆอยู่แล้วยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง พระองค์สามารถล้มล้างได้โดยง่ายดาย ระหว่างที่พระองค์สถาปนาอาณาจักร ไม่ว่าอาณาจักรใดล้วนไม่อาจต้านติดสามสิบกว่าปีที่ทำสงครามพระองค์สถาปนาจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่จากเต๋อหลีเดลีถึงต้ามาถูเก๋อดามัสกัสจากเฉียนไห่ทะเลอาลันถึงปอซือวานอ่าวเปอร์เซียจากภูเขาซิงตูคูสือสันภูเขาฮินดูกุตถึงตี้จงไห่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากเปยอินตู้อินเดียเหนือ ถึงซุยลียาซีเรีย จากภูเขาเทียนซานเหนือใต้ ถึงหนันเอ้อเช่าหยวน ทุ่งหญ้าของรัสเซียตอนใต้ คมสัตราของพระองค์ชี้ถึงที่ใดปรากฏซากศพสุมซ้อนดุจภูเขาศีรษะคนก่อขึ้นเป็นเจดีย์แต่ไม่ว่าพระองค์ท่องทะยานถึงตงซียาเอเชียกลางกับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้สถานทั่วโอโจต้าลู่ยูเรเซียหากทว่าชาวมองโกส่วนใหญ่ยังไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระองค์ พระองค์มีความทะเยอทะยานต้องการเป็นจอมจักรพรรดิเหนือเจงกิสข่าน หากว่าพระองค์ประสงค์สร้างผลงานเหนือเจงกิสข่านจะต้องเอาชนะต้าหมิงนี่เป็นจักรวรรดิที่เข้มแข็งที่สุดของตะวันออก ซึ่งเป็นจักรวรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดของโลก ก่อนหน้านี้พระองค์ยังส่งเครื่องบรรณาการต่อต้าหมิง แต่ว่าท่าทีของแคว้นวาลาทำให้แผนการปราบพิชิตของต้าหมิงยิ่งสะดวกราบรื่น อาศัยกองกำลังติดอาวุธของพระองค์ขอเพียงพระองค์ปราบพิชิตต้าหมิง แล้วล้มล้างแคว้นตาต้าที่อ้างว่าสืบเชื้อสายของกระโจมทองคำพระองค์ก็จะเป็นเจ้าโลก แผ่นดินจงหยวนหลุดลอยจากมือทายาทตระกูลทองคำ ตอนนี้พระองค์นำชาวมองโกเข็นฆ่ากลับมาเมื่อถึงเวลายังไม่มีผู้ใดกล้าแข็งข้อต่อพระองค์ยังมีชาวมองโกใดกล้าไม่ยอมรับว่าพระองค์ จึงเป็นผู้สืบทอดกิจการใหญ่ของเจงกิสข่าน เถี่ยมู่เอ๋อทรงยินดีปรีดา ระหว่างงานเลี้ยงเสวยน้ำจันทร์มากมายจนทรงเมาไม้กลับไป มิคาดเช้าวันรุ่งขึ้นเถี่ยมู่เอ๋อยังได้รับข่าวที่สร้างความยินดีแก่พระองค์ยิ่งกว่านั่นคือทัวทัวมี่ซื่อแห่งอาณาจักรกระโจมทองคำยอมอ่อนน้อมต่อพระองค์แล้วทัวทัวมี่ซื่อเป็นบุตรบุญธรรมของพระองค์เถี่ยมู่เอ๋อทรงทั้งรักทั้งชังบุตรบุญธรรมผู้นี้ ถึงแม้ว่าบุตรบุญธรรมผู้นี้เปลือกนอกอ่อนโยนแท้จริงแข็งขืนพอสบโอกาสก็ทรยศ แต่พระองค์ยังโปรดปรานบุตรบุญธรรมผู้นี้กว่าราชโอรสของพระองค์เอง ยามนี้พบว่าบุตรบุญธรรมผู้นี้กลับใจได้สำนึกทั้งกราบทูลว่าจะประพฤติตนใหม่เถี่ยมู่เอ๋อจึงทรงลิงโลดยินดียิ่ง ทัวทัวมี่ซื่อสืบเชื้อสายของโจจิ ผู้เป็นบุตรคนโตของเจงกิสข่าน ตอนแรกทัวทัวมี่ซื่อแข็งข้อต่อประมุขของตนเอง ซึ่งคืออูลู่ซือแห่งกระโจมขาว บากหน้ามายังเมืองซามาเออฮาน ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ทัวทัวมี่ซื่อผู้นี้หล่อเหลาเยาว์วัย ช่างเจรจาพาที จนได้รับความรักใคร่จากเทียมู่เอ๋อ รับไว้เป็นบุตรบุญธรรม เทียมู่เอ๋อยังประทานที่ดินสองผืนได้แก่เมืองไส้เก๋อนาเคอกับเออตาลาเออตาลาเป็นพื้นที่ที่เทียมู่เอ๋อตั้งทัพอยู่ในตอนนี้ สถานที่ทั้งสองแห่งนี้หันหน้าหาทุ่งหญ้าของอูลู่ซือแห่งกระโจมขาว ทัวทัวมี่ซื่อเคยถูก อูลู่ซือโจมตีจนแตกกระเจิงสองครั้ง ล้วนเป็นเถี่ยมู่เอ๋อส่งทหารตีชิงกลับมา รอจนอูลู่ซือเสียชีวิตทัวทัวมี่ซื่อขอขึ้นเป็นท่านขานแห่งกระโจมขาวก็ยกทัพโจมตีข่านกระโจมทองมาหม้อแตกพ่าย เนื่องจากมันสืบเชื้อสายของโจจิผู้เป็นบุตรคนโตของเจงกิสข่าน ได้รับการยอมรับจากชาวมองโกกระโจมทองจึงผนึกรวมกระโจมทองกับกระโจมขาวเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นก็ตีชิงพื้นที่โจจิผู้เป็นบรรพบุรุษ ได้รับจากเกงกิสข่านกลับมาจนหมดสิ้นทัวทัวมี่ซื่อยังรุกรานหลอซือซึ่งเป็นชื่อเดิมของรัสเซียเผากรุงมอซือเคอมอสโกทั้งตีเมืองอื่นๆอีกหลายแห่งทั้งยังรบชนะชาวลี่เถาว่านลิทัวเนียซึ่งคิดออกมาก้าวก่ายชัยชนะติดต่อกันบดบังสติสัมปชัญญะของมันเห็นว่าตนเองเป็นผู้สืบเชื้อสายของเจงกิสข่านหากเปรียบเทียบกับมันชาวถูเจียเตริกที่ไม่มีภูมิหลังอันเกลือไกล ทั้งปราศจากความชอบธรรมเช่นเทียมู่เออนับเป็นตัวอะไร ดังนั้นทัวทัวมี่ซื่อทำสงครามโดยไม่ประกาศเปิดฉากโจมตีเทียมู่เออ แทบจับตัวผู้ครองเมืองซามาเออฮานซึ่งไม่ทันระวังได้นับแต่นั้นมามันทำสงครามกับเทียมู่เออโดยไม่หยุดหย่อน มาดแม้นเป็นเช่นนั้นเทียมู่เออยังทรงยึดถือบุตรบุญธรรมผู้นี้เป็นราชโอรสคนโปรดทุกครั้งที่โค่นกองกำลังของทัวทัวมี่ซื่อลงล้วนนิรโทษกรรมให้เหล่าไพร่พลมอบอาหารและม้าพาหนะปล่อยให้พวกมันกลับไปยังข้างกายของทัวทัวมี่ซื่อทรงหวังว่าทัวทัวมี่ซื่อจะยอมรับพระองค์เป็นบิดาบุญธรรมใหม่ ยามนี้บุตรบุญธรรมที่พยศดื้อดึงผู้นี้ได้สำนึกแล้วเถี่ยมู่เอ๋อผู้ชราภาพถึงกับแทบหลั่งน้ำพระเนตรออกมา เถี่ยมู่เอ๋อทรงยึดถือต้าหมิงเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง ขณะที่เตรียมทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ จึงละเลยอาณาจักรกระโจมทองคำไป พระองค์หาทรงทราบไม่ว่าข่าวที่ทัวทัวมี่ซื่อยอมอ่อนน้อมเป็นคนจงใจปล่อยออกมาความจริงแล้วทัวทัวมี่ซื่อสูญเสียตำแหน่งคานไปแล้วประมุขอาณาจักรกระโจมทองคำองค์ก่อน ซึ่งเป็นหลานของอูลู่ซือ นามฮูเทอลู่เก๋อกำลังรวบรวมสมัครพรรคพวกเตรียมตอบโต้ต่อทัวทัวมี่ซื่อยังมีผู้สืบเชื้อสายโจจิอีกคนหนึ่งนามยี่ตี้ก็จัดตั้งกำลังติดอาวุธเตรียมแย่งชิงตำแหน่งท่านคานจากทัวทัวมี่ซื่อทัวทัวมี่ซื่อเผชิญศัตรูรอบด้านทั้งไม่ได้รับการสนับสนุนจากเถี่ยมู่เอ๋ออีกสมุนบริวารจึงเอาใจออกห่างมันถูกกลุ่มกระนาบจากสองทางต้องหลบหนีไปถึงเมืองชิวหมิงในซีปอลี่ยาซึ่งหมายถึงเมืองทิวเมนในไซบีเรียแต่กลับปรากฏทูตตัวแทนหลายคนเดินทางมาถึงค่ายทหารของเทียมู่เอ๋อแสดงความประสงค์ยอมอ่อนน้อมของทัวทัวมี่ซื่อต่อเทียมู่เอ๋อเทียมู่เอ๋อหาทรงทราบไม่ว่าทูตตัวแทนเหล่านี้เป็นพระนัดดาของพระองค์ฮาลีซูตานส่งมา ทั้งหมดนี้เป็นแผนของเสี่ยสินเองเถี่ยมู่เอ๋อเบิกบานพระทัยยิ่งแขวนวาลายอมเปิดทางผ่านนั่งดูพระองค์ทำศึกกับต้าหมิง ลดการคุกคามและคนฉุดแข้งฉุดขาไป โอกาสแห่งชัยชนะจะเพิ่มพูนกว่าเดิม ยังมีบุตรบุญธรรมของพระองค์เลิกล้มความทะเยอทะยาน ยอมสิโรราบ ที่แทบพระบาทของพระองค์ใหม่ เถี่ยมู่เอ๋อทรงกระยิมยินดี ทรงลืมคำทำนายของโหราปอนาถีไปตั้งแต่แรก พระองค์ทรงดำริว่าข่าวดีอย่างต่อเนื่องนี้เป็นนิมิตหมายว่าพระองค์จะได้ครอบครองแผ่นดินต้าหมิง ยามโสมนัสยินดีเถี่ยมู่เอ๋อประทานรางวัลให้กับทูตตัวแทนเหล่านั้น ทั้งมีพระราชกระแสถึงทัวทัวมี่ซื่อว่า พระองค์ยินดีรับตัวบุตรบุญธรรมคนนี้ใหม่ หลังจากที่ทูตตัวแทนเหล่านั้นจากไปพระองค์ทรงประกาศว่า สามวันให้หลังพวกเราจะกรีธาทัพบุกแดนฮามี่เราตัดสินใจว่าวันนี้จะยกเลิกคำสั่งห้ามดื่มสุรา จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเราเป็นการล่วงหน้า พระองค์ทอดพระเนตรขุนนางทั้งซ้ายขวาแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า พวกเจ้าเมาไม้ให้เต็มที่เพื่อตอบแทนความใจกว้างของเรา นี่จะเป็นวันที่สนุกสนานอย่างสุด เหวี่ยง